ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้จะขอหยิบยกโอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ในหัวข้อที่ว่า นางฟ้าปลาทู อานิสงส์ของการถวายอาหารเพลพระ ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ขณะที่คุยกับนางฟ้าปูทะเลเสร็จ ก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามา นางฟ้าปูทะเลถอยออกไป เธอมองหน้าแล้วก็ยิ้ม คนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน ถามเธอว่า เธอเคยรู้จักฉันหรือ เธอก็ตอบง่ายๆว่า ตัวต่อตัวไม่เคยรู้จักกัน นั่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยรู้จักกัน แต่ทว่าเคยเห็นภาพถ่ายตามหนังสือพิมพ์บ้าง ตามโทรทัศน์ ที่เทศโทรทัศน์บ้าง จำได้ แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอ คนเขาพูดให้ฟัง แต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มี เพราะมีธุระมาก ถามเธอว่า เวลานี้เธอเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหน เธอก็ตอบว่าเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหม เธอก็ตอบว่าวิมานสวย สวยกว่าบ้านที่เมืองมนุษย์มาก ถามว่าบ้านที่เมืองมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือตึก เธอก็บอกว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ ภายหลังเป็นบ้านตึก ตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขา แต่ว่าเป็นตึกย่อมๆ สามห้องนอนพออยู่ ระหว่างพ่อแม่และลูก ก็ถามเธอว่าเธอมีอาชีพอะไร เธอก็ตอบว่าเดิมทีเป็นคนทำปลา ขนปลาจากเรือตังเก ลืมบอกบรรดาท่านพุทธบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้ชื่อว่า นางฟ้าปลาทู จำให้ดีนะ ม้วนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเล คนนี้เป็นนางฟ้าปลาทู เธอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขา ขนปลาจากเรือตังเก แล้วก็แยกส่วนของปลา ปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปลาทู เพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามาก ถ้าวันไหนได้ปลาทูมามาก เจ้าของทำการค้าเขาก็แบ่งให้มาก วันไหนได้น้อย เขาก็แบ่งให้น้อย แต่ค่าจ้างแรงงานนั้นมีอยู่ สำหรับปลานี้เขาแจกให้คนงานเพื่อให้ไปกินที่บ้านตามสมควร เธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงานก็ได้อาศัยปลาทูและปลาทะเลบางส่วนช่วยให้ส่งชีวิตได้ นอกจากจะรับจ้างเขาแล้ว ต่อมาก็ดำริว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อย แต่ละวันนายจ้างก็เลี้ยง แต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจ้าง พอกินซ้ำๆซากๆ ก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่าย นอกเวลาที่เขาเลี้ยง เธอก็พยายามทำข้าวแกงและอาหารบางส่วน สิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้น ทำแล้วให้ลูกสาวหาไปขาย เธอทำงานรับจ้าง ลูกสาวอยู่บ้าน หาบเอาไปขาย ก็รวมความว่าการขายอาหารหาบนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมาก เป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดี วิธีขายของเธอก็คือ หนึ่ง ตักข้าวให้มาก สอง แกงหรือกับให้สมควรแก่ข้าว และก็ประการที่สาม หนึ่งจานราคาถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาท ข้าวของเธอก็ร้อนเสมอ หุงข้าวใส่หม้อไป แต่ว่าทำซึ้งไว้นึ่ง นึ่งข้าวให้ร้อน แกงก็ทำเตานึ่ง นึ่งให้ร้อน ทำอย่างนี้เป็นที่ถูกใจของคนกินมาก ต่อมาเมื่อฝีมือเป็นที่ชอบใจของคนงาน ก็ขยายงานออกไปตอนเช้าตรู่ ก็จ้างคนสองสามคนมาช่วยหาบและช่วยตัก เอาไปขายที่ท่าเรือ เขามาจอดเรือเม มาจอดคนขึ้นลงมาก ตอนเช้าตรู่คนหิว เธอไปขายที่นั่น ก็ทำแบบนั้น ขายราคาถูกหนึ่งบาท ข้าวก็มาก แกงก็มาก คนก็ชอบใจ เป็นอันว่าเป็นเหตุให้เธอได้สตังค์มาก กำไรน้อยก็จริง แต่คนจองมาก ถ้าเธอยังไม่ไป ส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อคนอื่นกิน จนกว่าถ้าวันไหนสายแล้ว เธอไม่ไป เขาจึงจะซื้อคนอื่นกิน การค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเกิดความร่ำรวย แล้วก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กำไรหรือไม่ขาดทุนหรือ เธอก็บอกว่ากำไรจริงๆเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าการขายข้าวแกงกำไรมาก แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าที่ ไม่ได้เสียค่าเช่าห้อง เป็นบ้านของตัวเอง เธอมีกำไรตอนนี้ด้วย คนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างคนงาน เขามาเพิ่มสามคน ตอนเช้าขายที่ท่าเรือ ตอนบ่ายๆ หลังจากเที่ยงไปแล้ว ก็ขายตามโรงงาน ช่วยกันขาย เป็นเหตุให้ได้สตังค์มาก ถามเธอว่าเธอมาในกลุ่มของภาพยักษ์นางซีนีติดตามมาเธอมีบาปอะไรหรือ เธอก็บอกว่าถ้าถามถึงบาปจริงๆก็มีหลายอย่าง อย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่า ปลาก็เคยฆ่า มดก็เคยฆ่า ยุงก็เคยฆ่า ฆ่าหลายอย่าง แต่ฆ่าไม่หนักนัก ถึงอย่างนั้นก็บาป สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดที่ติดตามมาก็คือ จิตใจพอใจในปลา พอใจในปลาที่เจ้านายเขาได้มาจากเรือตังเก วันไหนถ้าเรือตังเกนำปลามามาก วันนั้นก็ดีใจ วันไหนได้ปลาน้อย ก็ดีใจน้อยไปหน่อย ก็ใจเสียไปนิดหนึ่ง ที่ดีใจมากเสียใจ ก็เพราะว่าวันไหนเขาได้ปลามาก ได้แบ่งมาก วันไหนได้ปลาน้อย เขาแจกให้น้อย การที่เขาแจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลา ก็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจ ในเมื่อเขาได้ปลามากปลาน้อย ก็ไม่น่าจะเป็นบาป เธอก็บอกว่ามันต้องบาป เพราะยินดีในการหามาได้ของเขา นั่นคือหาล่าชีวิตของปลามา ก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันบาปได้อย่างไร เธอก็แสนฉลาด พอถามเธอแล้วเธอก็ยิ้ม เธอก็ตอบว่า พระคุณเจ้าคงลืมไปว่า คนใดที่เขาทำบุญ คนที่ไม่มีทรัพย์ จะทำบุญโมทนาย่อมได้อานิสงส์พิเศษ คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้ คนนั้นก็เป็นเทวดาได้ เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้ คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ ถ้าเจ้าของบุญ หัวหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้ คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ ตัวอย่างท่านคหบดีเจ้านายของพระอนุทธะ คือในที่สุดลูกจ้างซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า และเจ้านายโมทนา ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธะได้เป็นพระอรหันต์ เจ้านายซึ่งเกิดมาเป็นลูกของเพื่อน ก็เป็นพระอรหันต์ด้วย อย่างนี้เพราะอาศัยปัตตานุโมทนาใหม่ ก็สำหรับฉันนี่โมทนากับเจ้านายเขาทุกวัน ยินดีทุกวัน ยินร้ายทุกวัน ยินร้ายก็ไม่ร้ายมาก ยินร้ายแต่เพียงว่าได้น้อยไปหน่อย วันนี้ได้ปลาไม่ถึงถัง วันนี้ได้ปลาหนึ่งถัง ที่เขาแบ่งให้ ถ้าได้มากมากจริงๆ เขาให้ถึงหนึ่งถัง ความจริงเงินเดือนก็ได้ อาหารเขาก็เลี้ยง แถมก็ได้ปลาเป็นพิเศษก็ดีใจ ไอ้ตัวดีใจในการทำบาปของเขา ก็เลยพลอยมีบาปไปด้วย มันดีใจทุกวัน รวมความว่าโมทนากับเขาทุกวัน บาปมันก็เลยสั่งสมตัวเอง และบาปอย่างอื่นก็มี ฉะนั้นบาปจึงติดตัวมา ก็ถามเธอว่านอกจากบาปมีอย่างนี้แล้ว อยากจะทราบว่าในสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่ เธอทำบุญอะไรไว้ เธอก็บอกว่าเรื่องบุญนี้หาเวลาทำยาก ก็มีโอกาสบ้าง บางทีพระมาบิณฑบาตในตลาด บางครั้งก็ได้ใส่บาตร บางครั้งก็ไม่ได้ใส่บาตร การใส่บาตรก็ใส่บาตรเป็นธรรมเนียมมากกว่า เห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยาก เรียกว่าใส่ตามประเพณี ตามเพื่อนเขา เมื่อเพื่อนเขาใส่ เราไม่ใส่บาตร เพื่อนเขาก็ว่า ก็ใส่มาอย่างนั้น แต่ไม่ได้ใส่ทุกวัน ถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศน์ไหม เธอก็ตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศน์ เวลาไม่ว่าง ขอดูภาพเดิม ภาพที่เป็นมนุษย์คุยกัน ในฐานะที่เป็นนางฟ้า เธอมันสวยมากไป ตัวภาพเดิมของเธอเป็นหญิงที่มีอายุมาก ตายเวลาอายุประมาณสักหกสิบปีเศษๆนิดๆ แต่ผิวขาวร่างใหญ่ ลักษณะแบน ดูลีลาแล้วเป็นลูกจีน ลูกจีนชัดๆ ถามเธอว่าเธอเป็นหวนนั่งหรือตึงนังเกียะ เขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ ถามว่าเธอเป็นลูกครึ่ง พ่อแม่เป็นไทย พ่อเป็นเจ๊ก แม่เป็นไทย หรือพ่อเป็นเจ๊ก แม่เป็นเจ๊ก เธอก็ตอบว่า ทั้งสองเจ๊ก คือพ่อเป็นเจ๊ก แล้วแม่ก็เป็นจีน นั่นก็หมายความว่า พ่อเป็นเจ๊ก คือผู้ชายเขาเรียกว่าเจ๊ก ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีน เธอก็พูดมีตลกตลก รู้สึกว่านางฟ้าองค์นี้ใจดี พูดแล้วยิ้มตลอดเวลา นี่ดูถึงภาพเดิมของเธอนะ เธอก็ตอบว่า บุญสำคัญมีสองอย่าง นั่นคือการถวายสังฆทานเป็นปกติ แต่คำว่าปกติไม่ได้ทำทุกวัน และประการที่สอง มีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่าน ก็เลยสงสัยว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหน ถามต่อไปว่า ขณะที่ไปหาพระนี่ ในระยะที่พระให้นึกถึงท่าน เป็นระยะความเป็นสาว หรือเป็นวัยกลางคน หรือค่อนข้างแก่ เธอก็ตอบว่า ในขณะที่ไปหาพระนี้ อายุค่อนข้างแก่ ตอนนี้ขายไม่ออกแล้ว ไม่มีใครต้องการ ถ้าจะขายแถมเงินให้เขาด้วย ก็ไม่มีใครเขาเอา เพราะแก่ เลยถามว่าท่านให้นึกถึงท่านทำไมล่ะ ในเมื่อเธอไม่ใช่คนขาว และพระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วย เธอก็ยิ้ม เธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือ ก็ตอบว่าตามปกติของพระไปงานแต่งได้ คนเขาแต่งงานกันเขาก็เชิญพระไปงานแต่งงาน แปลว่าพระไม่ได้เป็นเจ้าบ่าว เธอก็ตอบว่าการที่ท่านให้นึกถึงมันเป็นอย่างนี้ จะเล่าประวัติให้ฟัง ท่านบอกว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่ก็ลาออกจากงาน จัดปลา จัดให้ลูกน้องไปทำแทน ตัวเธอก็ไปจัดการควบคุมขายข้าวแกงหาบ ไม่ยอมตั้งร้าน เพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษี มันต้องยุ่งยากมาก ต้องรอคนมาซื้อ ทีนี้เธอก็จัดการเป็นพิเศษ ที่ไหนบ้างที่เราจะขายเป็นประจำ เวลาตอนเช้าตอนสาย ตอนบ่าย ตอนเย็น ที่นั่นก็หาที่ตั้งเตา ตั้งเตาสำหรับอุ่น เป็นซึ้งสองซึ้งอุ่นข้าว เวลาอุ่นก็อุ่นสองทาง ให้มันร้อน ตักซึ้งนี้เกือบจะหมด ก็เอาข้าวใส่ แล้วก็ตักซึ้งนี้ขาย ข้าวก็ร้อนเสมอ แกงก็ร้อนเสมอ แล้วก็ตั้งหม้อน้ำลูกใหญ่ๆไว้สองเตา ให้น้ำเดือด จานที่จะใส่ข้าว ก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่คนรับประทาน ต้มเสียก่อน อยู่ในน้ำเดือด หยิบออกมาจากน้ำเดือด แล้วก็ใส่อาหารให้เขา เขาก็ไว้วางใจ ถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาหนึ่งบาทหรือเปล่า เธอบอกว่าการลดราคาหนึ่งบาททำได้ระยะแรก แต่ตอนกลางๆ ตอนหลังนี่เกิดอารมณ์ริษยาจากคนอื่น เขาหาว่าหักหน้าเขา เกือบจะมีเรื่องหลายครั้ง เลยไม่ลดหนึ่งบาท ขายราคาเท่าเก่า แต่ว่าข้าวมากกว่าเขา อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกงก็ท่วมข้าว เรียกว่าโชค ต้องทดลองก่อน ข้าวขนาดนี้ใช้แกงขนาดนี้พอไหม ใส่จานลงไป เห็นพอดี ลองกินดูก่อน ถ้าเท่านี้พอก็จัดเอาสูตรนั้นระดับนั้น การทำแบบนี้เป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้น มีคนกินประจำมาก แล้วระยะนั้นในขณะที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆ มีคนเขากลั่นแกล้ง เขาหาว่าหักหน้าเขา ก็พยายามหาหมอดู หมอดูมีที่ไหนก็ไปหาที่นั่น ถ้าหมอดูเป็นพระ โดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระ เพราะราคาไม่แพง จะให้เท่าไหร่ท่านก็ไม่ว่า จะไม่ถวายเลยท่านก็ไม่ว่า ก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่ง การไปหาหมอดูครั้งหนึ่ง ก็มีปิ่นโตไปเถาหนึ่ง ก็มีข้าวเป็นหม้อหม้อ เฉพาะหนึ่งหม้อ ข้าวแกงกับขนม ใส่ปิ่นโต แล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไป ไปถวายพระเวลาเพล พระท่านฉันหลายองค์ เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นสังฆทาน แต่จริงๆแล้วเวลาตายได้อานิสงส์ เขาบอกว่านี่เป็นอานิสงส์สังฆทาน ก็ถามเธอว่าอันนี้ของใหญ่จริงๆที่เธอได้คืออานิสงส์สังฆทานอย่างเดียวหรือ ภาพที่เป็นนางฟ้าเธอผ่องใสมากๆ เธอก็บอกว่าไม่ใช่มีทำกรรมฐานด้วยคือทำสมาธินึกถึงพระก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตามคณาจารย์ไหนเธอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์เป็นแต่เพียงว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูแม่นมากท่านดูทางในคำว่าดูทางในใช้สมาธิดูเวลาถามท่านท่านก็หลับตานิดหนึ่งแล้วท่านก็ตอบท่านตอบมาทีไรถูกทุกที ต่อมาท่านก็สั่งว่าโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมาหาอาตมาทุกอาทิตย์แล้วก็เอาของมาถวายพระทุกอาทิตย์อาตมาก็ขอโมทนาด้วยดีมากแต่ว่าถ้ามีอะไรขัดข้องเอางี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือได้ง่ายอาตมาใช้วิธีดูทางใจโยมก็รับทางใจ ต่อนนี้ไปถ้าเวลาโยมบูชาพระให้นึกถึงภาพอาตมาสักคราวละสองนาทีพอแค่เพียงเท่านี้การดูการพยากรณ์การช่วยเหลือจะเป็นไปได้โดยง่ายเพราะใจตรงกัน เธอก็หวังแต่การช่วยให้พยากรณ์ให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติท่านสั่งว่าหลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันนึกทั้งวันถ้าว่างอยู่มันนึกถึงหน้าพระองค์นี้ลักษณะพระองค์นี้แต่ว่าไม่ใช่นึกในด้านกามารมณ์นึกนิยมในความแม่นยำในการดูของท่านและใจก็ดีหัวเราะต่อกระซิกเสมอไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอบอกว่าอาศัยกำลังใจที่นึกถึงพระคิดถึงแบบเบาๆไม่ได้นั่งขัดสมาธิกับเขาแต่ว่านึกถึงได้ทั้งวันทุกวันพอมีเรื่องอะไรปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้จิตก็นึกถึงพระพอมีเรื่องอะไรขึ้นมานิดเราก็จะไปถามพระท่านเป็นที่ปรึกษาได้ดีเรื่องการค้าขายเรื่องการติดต่อการงานติดต่อกับคนท่านบอกได้ถูกต้องหมด ตอนนี้แหละจิตเป็นสมาธิในสังขานุสติกรรมฐานแบบไม่รู้ตัวเธอก็บอกว่าเป็นฌานนักก็ไม่ได้กำลังใจเป็นแค่อุปจารสมาธิตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีวิมานแก้วสามประการเป็นที่อยู่อาศัยเป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวารวิมานสวยมากสว่างมาก ก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอได้ไหม เธอก็ตอบว่าได้ เธอก็ให้วิมานลอยเข้ามาใกล้ๆ พอวิมานลอยเข้ามาใกล้ๆ ก็เห็นว่าไอ้หม้อเขียวที่ใส่กับปิ่นโตของเธอ มันแขวนรอบวิมานหมด และหม้อเขียวไม่ใช่เขียว เป็นหม้อทองคำประดับเพชร แพรวๆเป็นระยิบระยับ ปิ่นโตก็เป็นปิ่นโตทองคำประดับเพชร เพราะถวายสังฆทาน อาทิตย์ละครั้ง ไม่ใช่เรื่องเล็ก ก็ถามเธอว่าเธอถวายสังฆทานกี่ครั้ง ทำไมมากขนาดนี้ เธอก็ตอบว่าปริมาณของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถวายสังฆทาน จึงได้ถามเธอว่าในเมื่อเธอถวายไม่มากเท่านี้ ทำไมของแขวนมากอย่างนี้ ก็เป็นการหลอกลวงนะสิ เธอก็ตอบไม่ใช่ ให้ดูเรื่องราวของราชเทวธิดา ราชเทวธิดานั้น เธอถวายข้าวแก่พระมหากัสสปะเพียงขันเดียว ข้าวตอก และครั้งเดียว และก็ตายทันที ตายจากความเป็นคนมาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร และรอบๆวิมานของเธอ มีขันทองคำเต็มไปด้วยข้าวตอกทองคำรอบวิมาน ก็นั่นราชเทวธิดา เธอถวายครั้งเดียวในชีวิต ก็ฉันตอนแก่อายุประมาณห้าสิบปีอย่างนี้ ทำสังฆทานทุกอาทิตย์ เดือนหนึ่งก็สี่อาทิตย์บ้าง ห้าอาทิตย์บ้าง ก็รวมความว่า ถ้าอย่างน้อยฉันก็ถวายสังฆทาน เดือนละสี่ครั้ง แต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยว่าสังฆทาน คิดแต่เพียงว่าถ้าท่านเป็นหมอดู เราไปให้ท่านดู ค่าจ้างก็ไม่มี ท่านก็ไม่เรียกร้องอะไร ทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วย ท่านก็ไม่เรียก พระองค์นี้ไม่เคยรบกวนเลย เห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใส คิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายอาหารแก่ท่าน และท่านก็ไม่ได้ฉันองค์เดียว ท่านฉันรวมกันห้าองค์บ้าง เจ็ดองค์บ้าง บางทีก็ถึงสิบองค์ พระที่มาให้ดูการถวายอย่างนี้เป็นสังฆทานไปในตัว จึงได้มีอานิสงส์อย่างนี้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ